โครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ วันนวมินทราชมหาราชคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดใหม่พัฒนาคลองสิบ ตำบลบึงทองหลาง อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นาวาอากาศเอกธรรมนูญคำสุข ผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยาน หน่วยบัญชาการอากาศโยธินมอบหมายให้นาวาอากาศตรีชนัทผู้ไพบูลย์ผู้บังคับกองพันทหารต่อสู้อากาศยานสอง กรมทหารต่อสู้อากาศยานหน่วยบัญชาการอากาศโยธินและนาวาอากาศตรีทพัฒน์สิงโตแก้วหัวหน้าจิตอาสาอำเภอลำลูกกานำกำลังพลจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา โดยมีนายพรศักดิ์นาคปนปลัดอาวุโสอำเภอลำลูกกาเป็นประธานในพิธีและยังมีหน่วยงานกองพันเสนารักษ์ที่สิบสาม กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานอาสาสมัครกิจการพลเรือนกองทัพบก เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลำลูกกา เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลลำลูกกาและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลางกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนจิตอาสา ที่เดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรมช่วยกันพัฒนาวัดใหม่พัฒนาคลองสิบเพื่อทำความสะอาด ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้และฉีดล้างทำความสะอาดรอบพระอุโบสถ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สุขสิทธิ์แห่ล้อม ศูนย์ข่าวคมชัด เอ อี ซี จังหวัดปทุมธานีรายงาน
ต้อยไม่มีรูระบายใช่ไหม หัวก่อนหัวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ ได้นะเอาหัวเปลี่ยนใหม่ดิ